ศึกการแข่งขัน Formula 1 หรือรถสูตร 1 หนึ่งในกีฬาดวลความเร็วที่ต่างคนต่างงัด skill การขับรถ เพื่อขึ้นแซงหน้าฝ่ายตรงข้ามให้สำเร็จ มันไปกับศึกการแข่งขัน Formula 1 2022 ชิงแชมป์โลก สนามลำดับที่ 12 ของปี ในรายการแข่งขัน Formula 1 Lenovo Grand Prix de France 2022 แต่ก่อนที่จะพาคุณผู้ชมทุกท่านไปรับชมการถ่ายทอดสดแบบสุดมันจากทาง True Visions วันนี้จะขอพาทุกท่านนั้นไปทำความรู้จักกับหนึ่งในเมืองตากอากาศที่สวยที่สุดในประเทศฝรั่งเศส เมืองตูลง เมืองตูลงเป็นท่าเรือขนาดใหญ่ตั้งอยู่บนชายฝั่งทะเลเมดิเตอร์เรเนียน โดยตัวเมืองจะมีพื้นที่ 42.84 ตารางกิโลเมตร และมีประชากรอาศัยอยู่มากถึง 178,745 คน เป็นหนึ่งในเมืองตากอากาศชายฝั่งทะเลที่สวยงามที่สุดในประเทศฝรั่งเศส ซึ่งจะมีทิวทัศน์อันงดงามของทะเลและมีท่าเรือประมง บวกกับเรือยอชต์ล้อมรอบอยู่มากมาย โดยนักท่องเที่ยวสามารถเดินชมทางเดินริมทะเลอย่างน่ารื่นรมย์ ซึ่งจะเรียงรายไปด้วยร้านค้าบูติกและร้านอาหารที่มีระเบียงกลางแจ้ง ที่จะทำให้นักท่องเที่ยวทุกท่านได้เพลิดเพลินกับการเดินเล่น เพื่อชมทิวทัศน์ที่สวยงามของเมืองแห่งนี้ ปฏิเสธไม่ได้เลยครับว่านี่คือหนึ่งในเมืองที่สวยงามที่สุดในประเทศฝรั่งเศสอย่างแท้จริง และนอกจากนี้ยังมีการจัดแข่งขันรถสูตร 1 ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในสนามศึกสังเวียนดวลความเร็ว race ที่ 12 ของปี ในรายการ Formula 1 Lenovo Grand Prix de France 2022 ณ สนามเซอร์กิตพอลริคาร์ด สนามเซอร์กิตพอลริคาร์ดตั้งอยู่ที่เมืองตูลง ซึ่งจะมีความยาวสนามต่อรอบ 5.842 กิโลเมตร มีจำนวนโค้งทั้งสิ้น 15 โค้ง โดยจะทำการแข่งขันกันทั้งสิ้น 53 รอบสนาม ซึ่งสนามแห่งนี้เปิดใช้ครั้งแรกในปี 1971 เป็นหนึ่งในสนามที่มีลวดลายที่สวยงาม และยังเป็นหนึ่งในสนามที่มีนวัตกรรมด้านความปลอดภัยยอดเยี่ยมที่สุดในโลก แถมยังเป็นหนึ่งในรายการแข่งขันที่เก่าแก่ที่สุดในโลกอีกด้วย สนามแห่งนี้ยังคงเป็นรูปแบบของ Power Track ซึ่งจะต้องใช้กำลังเครื่องยนต์เป็นอย่างมากในการทำเวลาต่อรอบ เช่นเดียวกับที่ Canadian Grand Prix และตัวยางอาจจะกลายเป็นปัจจัยสำคัญที่สุดในการตัดสินแพ้ชนะของสนามนี้ เพราะนี่คือหนึ่งในสนามที่ Pirelli มีการลดความหนาของเนื้อยางลงนอกเหนือจากบาร์เซโลนาและซิลเวอร์สโตนเพื่อป้องกันการ overheat ของยาง ทีมที่สามารถทำความเข้าใจเรื่องยางและสามารถควบคุมอุณหภูมิของยางได้ จะกุมความได้เปรียบอย่างมากเลยทีเดียว สนามเซอร์กิตพอลริคาร์ดหนึ่งในสนามที่ใช้กำลังเครื่องยนต์มากที่สุดในการแข่งขัน Formula 1 ซึ่งเตรียมระเบิดความมันระหว่างวันที่ 22-24 กรกฎาคมนี้ ใครกันที่จะคว้าแชมป์ในรายการนี้ ร่วมลุ้นให้กำลังใจกับนักแข่งที่คุณชื่นชอบไปพร้อมๆกัน ห้ามพลาดเด็ดขาดถ่ายทอดสดทั้ง 3 วัน ผ่านทางช่อง True Sport 1 หมายเลข 666 ที่ True Vision ที่เดียว